อะไรสกปรก
เอามึงรีบเข้าเหอะไอ้เหี้ยกู
อ่ะ วันนี้ก็เป็น challenge เกี่ยวกับ
มึงเข้าโจทย์ได้เลยมึงจะอธิบายทำไม เข้าอะโจทย์อะไรอ่ะ
โอเค โจทย์ของพวกเราในวันนี้ก็คือ
ไอ้เหี้ยกูตัดยากแล้วเนี่ย เอาใหม่ได้ไหมกูตัดยากไอ้สัตว์งานมันงี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันมั่วที่กูอะเอาใหม่เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดให้
โอเค เออ
เลยเลยตามเลยนะ
เออ
โอเคครับผมและ อี พี นี้นะครับเราก็ยังอยู่ในกับบนหัวคุณอยู่นะครับและ challenge ที่เราจะเล่นต่อไปนี้มันจะเป็นเกมเกี่ยวกับ
อาหาร
เกี่ยวกับหมวดอาหารนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงเราไปดู
อ่าเป็นของ
เข้าสู่เกมแรก
ร้อนไหมเป็นแบบเป็นแบบเป็นเป็นเป็นซุปไหมเป็นซุปไหม
ไม่ใช่ไม่ร้อน
ไม่ใช่ซุปไม่ใช่ซุปงงกับมันเหมือนกัน
ไม่ใช่
อันนี้มันคือ
อ๋อ
อันนี้มันคืออะไร
เออเออเดี๋ยวอธิบายเอง
มันคือ
เออเดี๋ยวอธิบายเองไม่ต้องบอกไม่ต้องพูด
ขายในไทยฮิตกันอยู่
ขายในไทยฮิตกันอยู่เหรอ
อ่า อยู่ในซีรีส์ด้วย
ก็เป็น ก็เป็นอาหารในไทยอะ
อยู่ในซีรีส์
อ๋อที่แต่ก่อนมันดังในวังหลังปะ
ใช่
อ่า
คือเป็นอะเป็นไม่เป็นอาหารไทยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นอาหารญี่ปุ่น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อาหารเกาหลี
ใช่
ไม่ใช่
อ้าว
มาฝรั่งเศส
เกาหลีเหรอ
เกาหลี
ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เออของฝรั่งเศสแต่ว่าดังในเกาหลี
ใช่ มันเป็นอาหารมาจากต้นฉบับต้น
ของฝรั่งเศสแต่ดังในเกาหลี
อ่า
ต้นฉบับอยู่ฝรั่งเศส
ต้นฉบับมาจากฝรั่งเศส
เป็นเส้นปะ
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นแป้งวะ
เป็นแป้งใช่
ใช่ทำมาจากแป้ง
ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
มันคือนี่ปะวะต็อกบกกีอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับนั่นมันคือของเกาหลีเลย
โตโตโตโบกีมาจากฝรั่งเศส แต่ชื่อโตโบกีฝรั่งเศสบอกโตโบกี
ลืมฝรั่งเศสไปแล้ว
แม่งดี
ต้อง
เฮีย
มันตีนี่
ออกเสียงให้ดี
อะไรวะฝรั่งเศสดังในเกาหลีด้วยเหรอเฮ้ยอาหารฝรั่งเศสดังในเกาหลี
โอ้โห
อืม
อืม
ใช่
เฮียไม่รู้
แล้วก็ค่อยมาดังในไทย
แล้วค่อยมาดังในไทยเหรอคือตอนนี้ฮิตในไทย
อืม อืม อืม
ใช่ อยู่ในซีรีส์เลย
เป็นขนมหวานปะ
อ่าถูกต้องมาถูกทางแล้ว
อ่าใช่
บิงซูเหรอ
อืมไม่ใช่
จะรีบเดาเกิน
อืม อืม
เอาไม่ใช่ของเย็น
ไม่ใช่ของเย็นด้วย
อืมอืม
ไม่ใช่แบบน้ำแข็งไม่ใช่
ไม่ใช่ของร้อนด้วย
อืม
ไม่ไม่ใช่ของเย็นไม่ใช่ของร้อน
อืม
เออ
ของเสียเหรอ โหยากว่ะอาหารแม่ง
ง่ายง่าย
ไม่รู้เลยอ่ะ
ใครเป็นคนคิดโจทย์มาเนี่ย
ใบ้หน่อยได้ไหมอ่ะไม่รู้เลย
อ่าเป็นขนมขบเคี้ยว
เป็นขนมขบเคี้ยว
ใช่
อ่ะ
อันเล็ก
อันไว้กินเล่นมีหลายสีอันเล็ก
มีหลายสี
เฮียกูไม่รู้จักสิ่งนี้แน่ๆ
คล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์
คล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์
ๆเออคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์
ๆมันจะมีหลายชั้น
อันนี้คือเดาใบ้ที่สุดแล้วนะคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์
โห
เฮียไม่รู้เลยว่ะ
คำเริ่มต้นคือคำ ค
มา
อะไรคำมา
คำแรกของชื่อขนมอะชื่อว่ามานี่เดา
ก่อน
อ๋อมาการอง
ำเอ้ยเย็ดเคก่อนจะได้
พร้อมนะสามสอง go
แกงเขียวหวานไก่
ผิด
ไม่ใช่ เชี่ยกูชอบ
สปาเกตตี้
ไม่ใช่ชอบความมั่นใจมัน
ลาบ
ไม่ใช่
น้ำตก
ไม่ใช่กูนั่งไม่ใช่ทั้งวันนะวันนี้แต่มึงทายอย่างเงี้ยเอาดิ
ถามได้ไหมว่าขนมหรืออาหารคาว
ได้ดิถามได้ดิ
ได้ถามได้ถามได้กูไม่ต้อง
อ๋อ ขนมหรืออาหารคาว
อ่านข่าว
อาหารไทยไหม
ไทย
โห
ไทยแท้ด้วย
ใส่กะทิไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่
จ้า อ่าเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ด
บ้างไม่เผ็ดบ้างแล้วแต่สั่ง
ได้อยู่ได้อยู่
อ่า กะเพราหมูไข่ดาว
ยังไม่ใช่
เกือบเกือบ
เกลือวะ
เกือบแล้ว
เกือบ
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
กะเพราหมูไข่ดาว
ขอเต็มประโยค กะเพราหมูอะไร หมู
กะเพราหมูชิ้นไข่ดาว
อันนี้กู ไม่ใช่ไม่ใช่หมูชิ้น
กะเพราหมูสับไข่ดาว
อ่ะ
อ่าใช่มีคำนี้
มี
เอ้ายังไม่ถูกอีกเหรอ
ยังไม่สดยังไม่เสร็จยังไม่หมด
ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก
ยังไม่หมดถูกเมนูแล้วแต่ยังไม่หมด
ใช่ใช่ถูกเมนูยังไม่หมด
นึกเอานึกเอาเวลาสั่งสั่ง
กะเพราหมูสับโบราณไข่ดาว
ไม่ใช่
ถูกแล้วประโยคแรกถูกแล้ว
อย่าอย่าลึกไม่ลึกไม่ลึกขนาดนั้นไม่ลึกขนาดนั้น
กะเพราไม่ใส่พริกไข่ดาว
ไม่อันนี้
ไม่ไม่ใช่
เกือบแล้ว
กะเพราหมูสับอะถูกแล้ว
อามาถูกทางแล้ว
กะเพราหมูสับ
เออกะเพราหมู
ถูกทางแล้ว
ไข่ดาวอะถูกแล้ว
สับอะถูกแล้วกะเพราหมูสับไข่ดาวถูกแล้ว
อืม
แล้วมันยังมีต่อจากไข่ดาวอีกเหรอ
เออไข่ดาวอะไรอ่ะ
มี
กะเพราหมู
สมมติสมมติเวลาเราไม่ชอบอะไรเงี้ยเราจะสั่งอะไรเราจะไม่เอาอะไรบ้าง
อ๋อ กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่เอาถั่ว
อ่ะเดี๋ยวกู แล้วกูแล้วกูก็ใบ้จนได้
ไม่ใช่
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 กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่เผ็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กะเพราหมูไข่ดาวไม่เผ็ด
กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่ใส่หมูสับ
ไม่ช่วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้ดีวะ
ไม่ใช่
กะเพราหมูสับไข่ดาว ไม่ใส่พริก
ไม่ใช่
ลึกไปลึกไป
ถ้าเกิดว่า
กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุก
ชอบกินไข่ดาวเออมาแล้วยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่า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  เออมีอีกมีเออเออ
ยังไม่หมดอีกเหรอ กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุก
อ่า
สองฟอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
กะเพราไข่ดาวไม่สุก ไม่เอากะเพรา
ไม่ใช่
อีกนิดนึง
เฮ้ยถือว่าได้ถือว่าได้นะถือว่าได้นะถือ
ใกล้เคียงแต่มันไม่ใช่
กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุกไม่เอาใบกะเพรา
ไม่ใช่
เฮ้ยกูว่าให้มันไหมให้มันไหม
คำผิดคำผิดคำผิด
ให้มันไหมมันถือว่า
เวลาเราสั่งกะเพราไข่ดาวไม่สุกไข่ดาวไม่สุกไม่ใส่
ไม่ใส่ใบกะเพรา
อะไร
อ่
อ่
แค่เนี้ย
า
าเออ
อ่าเออ
ว่าเฮ้ยกูเป็นแม่ค้ากูเป็นบอมกูโกรธอะ
กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุกไม่ใส่ใบกะเพราใครมันคิดโจทย์วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
เอ่ออาหารคาว
ใช่ครับ
อาหารคาว
หรอมันคืออาหารคาวเหรอ
ใช่
ประเทศไทย
ไม่ใช่ประเทศไทย
กับข้าว เป็นกับข้าวกินกับข้าวสวย
มันเป็นวัตถุดิบ
หึ
เป็นวัตถุดิบ
วัตถุดิบทำกับข้าว ผัดผักเหรอเอาอยู่ในผัดผักเหรอ
มันคือวัตถุดิบ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ผัดผักอาหารคาวแต่เป็นเวลาผัดอะผัดผักปะผัดแบบใส่น้ำมันหอย
ไม่เขาไม่ผัด ส่วนใหญ่เขาจะใช้ ที่ทอดทอดเอา
ทอดคืออะไร
ไฟอ่ะไอไฟ ปืนไฟอ่ะ
คุณเอาอาหารอะไรมาให้ผมครับเนี่ย
ปืนไฟ
ใช้ปืนไฟด้วยเพื่อที่การ burn burn ด้านนอกเหรอ
เออมันจะจะใช้ที่โดน
เออ
burn
แซลมอน
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ยาก
คล้าย
ยากไอ้เหี้ยกูว่านะยอมแพ้เหอะ
ๆจริงกูก็จะบอกว่ายากเลย
เฮ้ยเราต้องทำได้เราต้องใบ้ให้ได้ดิ
เออ
ไม่ใช่อาหารไทย
ฟอฟันนำหน้า
ไม่ใช่อาหารไทย
ไม่ใช่
ฟอฟันนำหน้าเลย
เดี๋ยวสัก
ฟอฟันนำหน้า
สักสองนาทีอาจจะ
อืม
ตระกูลฟักไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห
เป็นอาหารคาว
อาหารคาวอยู่ในไทย
คำแรกคือ
มันอยู่ใน
ฟัว
ฟอฟัน
ไทยเหรอ
คำแรกคือฟัว นะคำแรกคือฟัว
เหี้ยใบกระดาษนี้
มีมีดไหม เชี่ยแทงกูเถอะมาเดี๋ยวกูทำคาเอ่อคาตาคิริให้ดูก็ได้ หูฟัว
อ่ะ
หัวอะไร
ฟูอ่ะฟัวอะไรอีกถามกูเนี่ยฟัวอะไรแล้วใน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 หัวเนี่ยฟัว ฟัวโอ้โหฟัวฟัวสะดองมองกระเบอ
ไม่ใช่
เอามาเลยคำแรกได้แล้วคำต่อไปพูดมา
ไม่ใช่ เฮ้ยกูไม่คุ้นเลยคำว่า
พูดมาเรื่อยๆเลย
โอ้โห
ฟัวเลย
ผมใบให้ผม
ฟัวฟัวฟัวซอง
ไม่ใช่
อืม
ไอ้สัตว์นั้นครัว
นั่นครัวซอง
เอาละ
โอ้โห
ฟัวฟัวกระดองมองกระเบือ
ไม่ใช่อีกนิดนึง
อ่านฝรั่งเศสเหรอ
ผมใบ้ให้มันเป็นเครื่องใน
โอ้โหหนักกว่าเดิม
ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเลย
เอาเหรอ
ไม่เรียกใบเลยเฮีย
ไม่ได้ช่วยเลย
มันเป็นเครื่องในสัตว์
เครื่องในสัตว์อะไร
บอม บอมคุ้นด้วยเหรอคุณคุณคำนี้เหรอคือรู้ว่าเป็นเครื่องในสัตว์
ไอ้นี่รู้จักอยู่คนเดียว
เออผมรู้จักว่าเอาไปทำอะไรได้กว่าจะได้อันเนี้ยมาเขาต้องทรมานสัตว์ก่อนด้วย
แล้วมันช่วยได้ไหม มันจะช่วยไหม
สองนาที
มันมันมันจะช่วยไหมบอม
สามสิบ
อ่ะฟัวกอไก่มาแล้ว
ฟัว
ฟัวแล้วก็กอไก่ด้วย
ฟัวฟัวแล้วก็กอไก่เหรอฟัว
อืม
กูว่ามันอาจจะไม่รู้จักอันนี้เลยก็ได้
ไม่เลยไม่ได้อยู่ใน
มันยาก
ไม่ได้อยู่ในเซลล์สมองไม่ได้อยู่ในเซเลบัม
ยาก
มันยากมากอ่ะ
เลย
อ่ะมีฟัวแล้ว
เฮ้ยสองสี่เจ็ดแล้ว
โอเคโอเคยากยากจริง
ไม่ไม่มีฟัวได้ไหม
โฟกอ
หัวอะไรเอา
โฟกอ
มีฟัวแล้วมีฟัวแล้วมีกอ
ฟัวกอ
ไม่ใช่
มึงมาแค่ฟัวกอกูก็วัด
ไม่ใช่ฟัวแล้วก็กอไก่
เดี๋ยว
หมดเวลาแล้ว
ฟัวกลา
เออ
รู้จักไหม
ฟัวกลา
เป็นตับห่าน พร้อมแล้วเริ่มครับโจทย์นี้โคตรง่ายเปลี่ยนเปลี่ยนว่าเปลี่ยนโจทย์เลยเหี้ยโจทย์เหี้ยอะไรเนี่ย
เปลี่ยนโจทย์ไหมไอ้เหี้ย เออ
เปลี่ยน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 
เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวคัดตรงนี้ออก
ไม่ไม่ไม่ต้องคัดถ่ายยาวนี่แหละแต่เราแต่เราเอา
<laughs> เออแต่ไม่เอาอันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ถ่ายถ่ายแบบดูตัวของตัวแรกคือตัวอะไร
กอไก่
กอไก่
กาใบอย่างนี้เลยเออ
กรา
กราด้วยอ่ะอ่ะผมให้ด้วยอ่ะ
ให้เลยกรา
กรากริส
ไม่ใช่
กราบึง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กราสึเมะ
ไม่ใช่
กราบองกระดึก
ไม่ใช่
เป็นอาหารประเทศอะไร
มันฝรั่งเศสฝรั่งเศส
กรากราเซียเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กาเซียนั่นมัน
เป็นวิธีการหนึ่งของอาหารฝรั่งเศส
นั่นมันกัดเดียว
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ
กาลิอืมไม่ใช่
กะลีกะลีไม่ใช่
กะลิกะลิที่ไทย
กา
กะลิอาหารไทย
กาลิกาลิเลีย
ไม่ใช่กะลิก็บอกไม่ใช่กะลิ
กะลี กะลีเดีย
กะซิ กะ
ไม่ใช่
กาบี
ไม่ใช่กระบี่นั้นนั่นดาบ
กระปิ
อันนั้นอาหารไทย
กระซิ
ไม่ใช่
กาดีดอ
ผ่านไปสองนาที
การัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
การำ
ไม่ใช่
แต่ชอบคำว่ากะริเมื่อกี้นะ
กระปัว
กะลิ
กะริไม่
ไม่ใช่
นี่นี่มองเป็นนักท่องเที่ยวไงลงลงเครื่องมาปุ๊บถามหาคนถามหาเลยกะริอยู่
กะลิ
กะรีกะรี
ไหน
กลา
แล้วก็อีกชื่อหนึ่งเป็นผลไม้เป็นผักในไทยอ่ะ
เอออ๋ออ๋ออีกชื่อใช่อีกนี่มันเป็น
ไอ้คำหลังคือ
กาชี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กาหอม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เกือบละเกือบละ
กลาเผา
ไม่ใช่
เหี้ยอาหารอะไรวะเนี่ย
ครับ
ก็คือตอนนี้เขากำลังเรียงผักอยู่มาทุกคำอะไอ้เหี้ย เขียวเขียวงองอ
กา
เออเขียวเขียวมี
เวลา
กลาชัว
ในข้าวผัด มีในข้าวผัด
เวลาเราแช่ตู้เย็นอุ้ยอยากกินผักว่ะแต่แบบไม่ชอบผักขมๆว่ะ
ชัว
ชื่อ
มีในข้าวผัดมีในข้าวผัด
ชื่อ
ข้าวผัดปูนี่ยังไงก็ต้องมี
เป็นแท่งๆอ่ะ
หอมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หอมเป็นแท่งๆ
ใกล้ครบละใกล้ครบละ
กาหลอด
หมดเวลาแล้ว
หายหมดแล้ว
ได้
โอเคครับผมและจบไปแล้วนะครับผมกับหมวดหมู่อาหารฝรั่งเศสนะ
ครับ
ไอ้เหี้ยไม่ประเด็นคนทำโจทย์ไม่มาแล้วให้คนเล่นอย่างพวกเรามานั่งเซอร์ไพรส์กันตอนแรกก็คิดว่าอาหารนี่คืออยู่ในอาหารไทยอาหารไทยจ๋าๆไอเราก็เตรียมข้อมูลมาแล้วโอเคผัดกะเพราเอ่อคะน้าหมูกรอบ
ประเทศไทยอย่างงี้
เออ
เตรียมมาเยอะสรุปมาออกฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสแม้สี่เมนูเลย
โอเคสรุปว่าเกมนี้นะครับ
ขึ้นหน้าเดี๋ยวขึ้นหน้ามันไว้เดี๋ยวขึ้นหน้ามันไว้ขึ้นหน้าตรงนี้นะขึ้นตรงนี้
ตรงนี้เลย
ต่อยต่อยแม่ง
ขยี้มานะทุกคนคอมเมนต์ขยี้ได้และ สรุปผลคะแนนของเรากันวันนี้ซึ่งก็คืออ่าเราได้ผู้ชนะถือว่า
น้องแฟร์น้องแฟร์เหมือนเหมือนไม่ชนะเอาจริงก็
อืม
อืม
แบบจริงๆตอบไม่ถูกกันหมด
เออก็ก็ ไม่เออเป็นคำถามที่ตอบยาก
แต่คือไอ้พวกยากๆนี่คือไม่รู้จะใบ้ยังไงแล้ว
เอาง่ายๆก็คืออ่าเรามีผู้ชนะหนึ่งคนนะครับผมซึ่งทำเวลาดีซึ่งก็คือคุณแฟร์นั่นเองนะฮะแล้วรองลงมาก็เป็นน้องบอมของเราและผมกับพี่ต้าก็
ครับ
enjoy ครับผมกับอาหารฝรั่งเศส enjoy ฮะ enjoy กับฝรั่งเศสนี้นะครับผม
จริงๆพ่อผมเป็นฝรั่งเศสนะฮะแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้เลยฮะ
ใช่นี่ ผมรู้นะกลับไปกลับไปเนี่ยข้าวเย็นผมจะทำอะไรเรืออองมองซูเม่อะไรนะ ได้แล้วเป็นดูฝรั่งเศสก็ขอบคุณไอ้เฮียครีเอทีฟคนนี้นะฮะ
แล้วก็อะไรนะครัวซอง
เศส
แล้วเขาเดี๋ยว enjoy ครับผม enjoy enjoy ครับผมโอเคฮะแล้ว challenge ต่อไปหมวดต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกัน แต่มันเป็นผัก
ผักเหี้ยอะไรอ่ะ
ขนาดกูเดาให้ขนาดเนี้ยตัวสุดท้ายอ่ะ
มันเป็นแท่งอ่ะพี่เป็นแท่งเขียวๆอ่ะเวลาเรากินเราเวลาเราเอามากินเข้าปากเล่นๆเราจะกินมันจะหักดังเปาะ
กลัวแตง กลัวแตง
คำหน้าคำหน้าคำหน้าเปลี่ยน
แล้วคำหน้าจะเปลี่ยนคำหน้าผมทำไมเนี่ย
กลาแตง
เออ
กลาแตงบึ้
พอแล้วถูกแล้วกาแตงถูกแล้ว
พอถูก ถูกแล้วพี่
บนหัวคุณ
บนหัวคุณ